สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาถือ iPhone4 นะครับ iPhone4 นี่ก็คือของลูกค้านะครับผม เขาเอามาเปลี่ยนแบตนะครับผม ดูหน้าตาของ iPhone4 นะ คือเครื่องนี้มันเปิดไม่ติดเลยนะครับผม แต่ว่า เวลาชาร์จมันก็สามารถใช้ได้ครับ นะฮะ ยังสัมผัสได้เหมือนเดิมผมแค่เปลี่ยนแบตนะครับผม คือ ก็ต้องสั่งแบต นะครับผมเพราะว่าที่ร้านผมมันไม่มีแล้วนะฮะ ก็ต้องสั่งอีกทีหนึ่งนะครับผม เพื่อจะนำมาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผม ใครยังใช้ iPhone4 อยู่ ใครยังมี iPhone4 อยู่นะครับผม ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม ว่าใครยังใช้อยู่ใครยังไม่มีนะครับ นี่ครับผมถ้า ถอดไปแล้วก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ เพราะว่าแบตของเขาเสื่อมนะครับ เนี่ย การที่ iPhone ติดติดดับดับๆมันก็มีหลายสาเหตุครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบตเสื่อมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย